เว้าหยัง เว้าหยังเด้คนหล่อ คนหล่อเว้าหยังเด้ สวัสดีครับ เก่งมาก เก่ง ลูกแม่เก่งที่สุดเลย สวัสดีครับ หล่อ ลุก จะดู ฮ้องหมาดู ฮ้องย่าดู ฮ้องย่าดู ฮ้องแม่ดู ฮ้องพ่อดู ฮ้องพ่อดู ฮ้องปู่ดูซะ ปู่ดู ฮ้องไก่ดู ปวดหัวเลย แม่บอกให้พูด แม่บอกให้เว้าก็เว้าบ่ได้ ฮ้องไก่ดู ไก่ไก่ดู ไก่ไก่ ไก่ สบายดีดู ฮ้องแม่ดู ฮ้องแม่ แม่ แม่ พ่อดู พ่อ ฮ้องพ่อดู ฮ้องพ่อ แม่ เอ้ย ยังในหูเลยบ่ดู เดี๋ยวมื้ออื่นแม่จะสิปั่นให้ พ่อ พ่อ แม่ พ่อ แม่ พ่อ พ่อ หือ พ่อ แม่ ฮ้องพ่อฮ้องแม่ดู ฮ้องพ่อฮ้องแม่ก่อน ไผนี่ไผ อ่ะ ตั้งไข่ลง ไข่ลง ฮ้องป้าลุงดู จะดูสะ จะ จะ จะดู จะใหม่ดู ยัง พี้อยู่พี้ อันนี้อ่ะ อ่ะ ของหันเนี่ย อ่ะ นี่ตกเลย มาต่อพี่น้องเอ้ย สบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดอีกแล้ว พี่น้องว่าบ่เบื่อดอก ว่าซั่นเก็บให้เบิ่งทุกมื้อก็ได้ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่คอมเมนต์บอกเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนั่นแหละ จากพี่น้อง FC ทุกท่านที่มาเบิ่งมาชม ให้กำลังใจทุกๆ คลิป
มาเบิ่งดูพี่น้องเอ้ย สบายดี เปิดเห็ดอีกแล้ววันนี้
เห็ดอีกแล้ว มาเบิ่ง มาเบิ่ง เมื่อวานนี้พี่น้องคอมเมนต์บอกให้เอาเฟืองมาปกหน้า บ่ได้ เพิ่นก็เอามาปกแล้ว อุ้ย อยากบานแล้ว ตอนแรกนะเขาบ่ได้มาเบิ่งเลย
บานเลยติ
นี่พี่น้อง กำลังฮู้ๆ เนาะ พอดีแกงแซ่บซั่นนี่
ก็ออกดีกว่าก้อนอันนั้นได้เก็บแต่นี่นี่ อยู่ในอื่น
แม่น
เก็บจ้ะ
ตัวเป็นก้อนเนาะ เฮาบ่ได้เก็บซ้ำป้าลุงเอ้ย เบิ่ง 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 คือว่าทางนี้ก็ปก เพราะว่ามันชื้นแฮง
ปกให้มันดูดความชื้น
แม่น มันก็แห้งลงแน่แล้วเนาะ
เออ ดีมันใหญ่แล้วมัน
เออ
ดี ให้มันดูดความชื้นเด้ ความชื้นมันเริ่มจากเบิดแล้วมันดูดไปนะ
เออ เออ เออ
เด้ ดูดไปสิเบิด
มื้อนี้ก็บ่ได้เพิ่นสิขึ้นในเมืองไปเอาเสื้อ จะเฮ็ดอีกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเสื้อมาปลูกทางนั้นเด้ มันว่าง
จับปลาลุงเอ้ย
ใส่ ใส่
นี่กำลังจับเป็นดอกน้อยๆ ดำๆ นะ มันก็ต้องปกให้มันดูดความชื้นก่อน มันชื้น
ยังบ่ทันใหญ่บ่ ทางนี้ได้จ้ะ
ชื้นเกินก็เน่าเบิด
บ่
กำลัง
บ่
เด้
เออ เออ ปิดปกไว้ ทางนั้นใหญ่ นี่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เก็บคู่มื้อก็ดีแหละ
ได้เก็บคู่มื้อก็ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาเก็บเลย
คือว่าเห็นแต่ว่าเห็นอันนี้
เก็บไปเลยดิ คือว่าบ่แม่นบ่ มันได้เก็บแต่ตัวซุมนี้เนาะ ซะส่วนหลายแม่นะลิ สิได้แก้เฟืองออกบ่
เก็บแล้วก็มันใหญ่ไว เด็กมันกำลัง
มื้ออื่นได้เก็บอีกได้ฮะ ซุมน่ะ ทางนี้เด้ซะ สิบ่มีอันนั้นบ่ ก้อนนี้บ่ได้เก็บเลยได้ก้อนนี้นะ
มีให้ออกอยู่บ่ มันคือบ่มีให้ออกอีสัง ใช่ มันมีให้ออกอยู่บ่
ก้อนว่าคือๆ กว่าหมู่เพิ่นว่า
มันมี
เป็นหายอะเด้ก้อนน่ะ
เก็บมาแล้ว อู้หู
ดอกตุ่มๆ เลย
ดอกนี้กำลังสิบานเลย โอ้ สิออกขาวๆ เด้อ ดอกมันนะ
อื
ได้เก็บบ่หลายมื้อ บ่ได้หลายดอกพี่น้อง มันเฮาลงเชื้อน้อยเด้
แม่น
กับมันไปสะงักช่วงนั้นแหละ ช่วงนั้นมันเฮิงอีหลี เชื้อมันอาจสิตายไปก็มี
หันมาบ่ได้มาเบิ่งนำมื้อนี้
อู้ ไข่
นี่
อู้ นี่ได้จักหน่วย
โอ้ หนักคึกๆ เนาะ กำลัง
แล้วนี่กำลัง บ่ออกบ่ใช่
ว่า
ตอนนี้คือบ่ออก ก็คือว่าใส่เชื้อลงไปอยู่ เป็นไง
ขาวๆ อยู่ดิ ยามัน
เออ เม็ดขาวๆ แม่นๆ
เอาไปซูนมันนะ ย่านมันนั่นบ่อยากออก ก่อนนี่ก็เป็นหายดีเลย ก่อนนี่ก็ได้
บ่แม่นเป็นหาย ทำไมเฮาได้เก็บแล้วเฮาไปหดมันเน่าเบิดนะ
เออ มันเน่าเนาะ ลืม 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 เน่าไปหลาย หลายดอกอยู่
มันกำลังสิใหญ่นี่เห็นบ่นี่
ใส่
นี่ๆ
ทางใด
นี่ นี่กำลังสิใหญ่
เดี๋ยวนี้เนาะ
แล้วก็นี่กำลังสิใหญ่นี่
เออ สามสี่ดอก อุ้ย นี่ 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 ดำๆ นี่ ว้า ดอกใหญ่หนึ่ง นั่นแหละมิ เก็บมาแล้ว ดอกดำๆ นี่ พอได้แกง
นี่
นี่ ดำๆ
ดอกหนึ่งอยู่สนพอดี
ทางใด จั่นน่ะ มื้ออื่นน่ะ
แลงก็บานละ โอ้ ได้ส่ำนี้พี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่
ๆ มีดอกใหญ่ๆ เนาะป้าลุงเนาะ โอ้ย ยกให้พี่น้องเบิ่งแหน่จักบาด
ได้เก็บอีก
มื้ออื่นได้เก็บ
ตัวนั้น
แม่น ได้เก็บอีกแล้ว
มันก็บ่มักหลังคาสูงคือว่า
แม่น
มันยามมันหนาว
แม่น
นี่พี่น้อง
มา
มันดูดความชื้นได้อยู่ เฟือง
เปิดไว้ก่อนจักหน่อยบ่
ออกติดเดี๋ยวนี้
นี่ ปกปกอีกดู ฮะ
มันยังปกบ่
เด้ เด้แม่ เก็บตอนเช้า <laughs> ได้ พอได้ เดี๋ยวเฮาถือเองก็ได้
มีแต่ไข่เนาะ ไม่ใช่มันออก
เด้ มันออก ออกแต่ก้อนนี่ได้แม่
เดียว
เบิ่งแน่ว่าอันมันบ่ออกแล้วว่ะ
เสียน้ำฮุบมาใส่รถไถเข็นมาใส่รถ
เออ เอาเฟืองเจ้าของก็ได้เนาะ
มันบ่แน่นแล้วมันออกคือเฟืองธรรมดา
นั่นแหละ ก็บ่ลองก็บ่ฮู้หยังวะ ก็ได้ลองก็ได้ฮู้แล้วบัดนี้ ได้ลองได้ฮู้ได้เห็นแล้วบัดนี้ เออ ว่ามันออกอยู่ บ่เปิดไว้ก่อนบ่ จงให้อากาศมันนั่นถ่ายเทแน่
แถวนี้ก็คือบ่ออกแถว
แม่น คือบ่เห็นออกเนาะ
คือว่าใส่เสื้อไว้หลาย
เนี่ย ทางข้างข้อยก็ใส่อยู่ในเสื้อมันน่ะ มันหากบ่ออกเนาะ ทางข้างก็ได้ ใส่ไปเบิดนั่นแหละเสื้อมัน คือว่าแหละมันหน่อยเสื้อมันน่ะ ต่อก้อนต่อก้อนน่ะมันออกบ่หลาย สองก้อนต่อน่ะ
สองต่อ สองก้อนเห็ดต่อก้อนเฟืองหนึ่งน่ะออกหลาย
แม่น
แผ่น
แผ่นได้เก็บขาย
คือมันบ่ได้เก็บขายดอก แต่
แม่น ได้แต่กินเด้อพี่น้อง ได้แต่กิน อันนี้ก็ไว้แกง นะ แกงกิน
เบิดความชื้นมันละ ตะกี้เปิดมายังเปียกกว่าแทน เดี๋ยวนี้มันเริ่มเฟืองดูดไปแล้ว เออ ไคแน่บ่อัน
แม่น
มันก็สิใหญ่อยู่
ขอบคุณพี่น้องเนาะที่คอมเมนต์บอก
มันก็บ่ออกแทน
บ่เห็นออก พ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่งมาชม
พี่น้องเอ้ย
มื้อนี้สิมาลงเสื้อใหม่อีกมื้อนี้
ซุปนะ
แม่น